วันนี้เพื่อนของผมโพลและผมอยู่ใน One Block แต่คุณเห็นไหม เราอยู่ใน One Block ที่ดูเหมือนจะปกติแล้ว แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยเราผูกติดกัน
สวัสดี ARSEL แล้วนี่หมายความว่าอะไรมันหมายความว่าถ้าฉันกระโดดนายก็จะตกลงไปพร้อมกับฉันด้วยเหรอ
เอ่อโพลทำไมนายถึงมีที่ขุดได้
เอานายไม่มีเหรอเออฉันว่าฉันมีแค่คู่ละอันนะงั้นมาดูกัน
มาดูกันโพลถ้าฉันทำลายเนี่ย โอ้ระวังระวัง
โอ้ โอเคเราสามารถขยายอันนี้ได้เยี่ยมเลยฉันชอบนะ
เอาละ ฉันจะทดสอบนะ ถ้าฉันดึงไปทางนี้แล้วนายก็ดึงกลับ
โอเค โอเคไปเลยพร้อมโอ
โอ้ นายดึงฉันเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยเออเอาละพองั้นเออเราต้องหยุดเลยหยุดหยุดไอหัวโตนายทำอะไรลงไปเนี่ยนายทำอะไรลงไป
้ ถ้าฉันโดดล่ะแบบนี้ <laughs> ดูสิฉันไม่ตกเลย ARSEL ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่เนี่ย
เอาละไป แล้วนายจะดึงฉันขึ้นได้ไง
เออน้ำนายไม่มีน้ำเหรอเนี่ย
หยุดนะหยุดนายกำลังดึงฉันหยุดเลยหยุดนายหยุดหยุดหยุด
ฉันคิดว่าฉันอ่าฉันสามารถเหวี่ยงตัวไปกับเชือกได้ฉันชอบนะแบบนี้อาจจะได้
เอาละทำแบบนั้นแหละอย่าตายนะ
โอเคฉันจะลองเหวี่ยงตัวขึ้นไปด้านบนดูไปเลยอ่าฉันชนบล็อกด้านบนฉันคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นนะโอเค
เอาไปเลย
<laughs> ว้าวโอเคไม่ไม่แน่นอน
เอาละรอหน่อยสิแน่นอนแน่นอนถ้าฉันชกนายและตอนนี้ตอนนี้ก็ขึ้นไป
มาเลยขึ้นไปขึ้นไปโผขึ้นไปขึ้นไปโผเชือกมันโดนดึงกลับมาดูกันฉันเกือบจะถึงแล้ว
มันกำ ตอนนี้
ลุยเลย
ว้าว นั่นมันสุดยอดมากเลยวู้ฮู้
แต่นาถึงมากโอเคถึงตานายแล้วอาเซล
<laughs> นี่มันบ้าหยุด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 ไม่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 ฉันทำไม่ได้เพราะฉันอ่อนแอเพราะเอ่อทุกๆห้านาทีจะมี monster โผล่มาผลักเราทำลายฆ่าและอื่นๆดังนั้นเราต้องเอ่อเอาชีวิตรอดให้ได้นานที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลยอ่ะนะเข้าใจไหม
โอเคมีอะไรอยู่ในหีบไหม
เอ่อมีแค่เมล็ดพืชอย่างเดียวเอาหีบไปสิ
โอเคฉันจะขยายอันนี้ต่อนะดีเลย
เอ่อมาดูกันเอาละสมบูรณ์แบบเลย
สมบูรณ์แบบ ไม่นะอาเซลเออแต่แต่เราบอกว่าอ่าเราบอกว่ายังไม่ถึงเวลา
<laughs> เอาละฉันจะชกนายไม่นั่นมันโง่จริงๆอ่ะเราตกลงกันแล้วนายมันโง่จริงๆเลยอ่ะไม่นะเราเสียทุกอย่างไปแล้ว
อาเซลจะทำอะไร
โพ
อาเซลทำไมฉันถึงมาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย
โพเราเหลือแค่สองชีวิต
ไม่สองชีวิตหมายความว่ายังไงอาเซลแล้วฉันก็อยู่ข้างล่าง
ปีนขึ้นมาสิ ปีนขึ้นมามันอยู่ในแชทปีนขึ้นมา
โอเคโอเคฉันกำลังปีนขึ้นไปอาเซลโอเคฉันเห็นมาแล้วมันอยู่ใต้กล้องเราชีวิตน่ะฉันไม่เห็นเลยอ่ะมันเร็วมากเฮ้ยฉันเร็วมากฉันเร็วมากอาเซลฉันเร็วมากขึ้นไปเลยเนี่ยเยี่ยมเยี่ยมย้อนหมูเด้ง
เอาละ นั่นแหละเอาละอย่าผลักฉันนะ
เอาล่ะฉันจะถือถือโอกาสนี้ทำให้มันใหญ่ขึ้นนิดหน่อยเราจะได้ใช้มันฉันจะได้ไม่ถูกผลักลงไปเฮ้ยเราเราทำแบบว่าไม่ได้ก่อนหน้านี้เพราะว่าเกาะมันเล็กเกินไปแต่พอเกาะมันใหญ่ขึ้นเราจะได้เดินขึ้นได้อิสระได้ใช่ไหม
เอ่อไม่มันก็แค่ถ้าฉันไปข้างหนึ่งนายก็ต้องไปกับฉันด้วย
ไม่ถ้าฉันไปครั้งหนึ่งนายก็ต้องมากับฉันอาเซล
อ่าฉันจะผลักนายอีกครั้ง
ไม่ไม่อาเซลไม่ต้องห่วงดูสิเราขุดกันต่อเถอะเพราะดูสิเราทำได้ดีนะอาเซลขุดต่อไปเลยเออใช่ฉันก็ว่านะโอ้หีบนี่เยี่ยมเลยพอมีน้ำแบบนี้ก็กระโดดได้แล้ววู้ฮู้
โอ้ทรายเราตกไปแล้ว น้ำเหรอ แต่พอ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 จริงๆนะพอเอานายนายอยู่นิ่งๆไม่ได้หรือไงอ่ะเราต้องเอาชีวิตรอดนะ
ฮัลโหล วู้ฮู้ถึงตานายแล้วถึงตานายแล้วปีนขึ้นมาปีนขึ้นมา
ฉันละหัวจะปวดกับนายเลยแล้วฉันจะปีนขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย
ก็ทางน้ำสิ
อ่าโอเคกันละไปอุ้ย
โอเค
โอ้โหแจ๋วเลยเนี่ยฉันจะวางน้ำเอิมฉันไม่รู้ว่าจะวางตรงไหนดีอะนะ
เออนายเห็นควันอันนี้ไหมมันมันสุดยอดมากอาเซลดังนั้นถ้าเกิดมีใครตกอีกคนนึงก็ต้องช่วยหรือทั้งคู่ก็ตายแบบนี้ฉันชอบมากเลยจะบอกให้
เอาล่ะฉันจะวางบล็อกไม่ โพฉันเกือบตายแล้ว
อุ้ยตะ นายทำอะไรตกลงไป ARSEL เห็นไหมไอ้นี่มันก็ช่วยชีวิตเราได้เหมือนกัน
หยุดเลยหยุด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 ฉันต้องลงไปวางบล็อกตรงเนี้ยเพื่อที่ทรายจะได้ไม่ตกไงนายรู้มา
โอเค
ทำแบบนี้แล้วมันจะไม่ตก
โอเคฉันชอบนะ
เฮ้ยหยุดเลยนายมันไอหัวโตไร้สมองมีสมองไม่ขั้นหูได้ยังไงวันเนี้ย
<laughs>
เอาล่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เยี่ยม งั้นฉันจะเอาพวกนี้ไปโอ้
โอ้ เลเวลถัดไปเอาล่ะ torch
โอเคนั้นทำให้ monster ไม่เกิดดีเลยฉันจะวางไม้ที่ฉันเจอไว้ตรงนี้นะ
เอาล่ะเอ่อ ฉันจะ เอ่อ ขยายอันนี้มานี่ฉันวางบล็อกไม่ได้เลย
ไม่ฉันอยากมาอยู่ตรงนี้เพื่อทำลายบล็อกต่างหากอาเซลนายนั่นแหละมานี้
แต่ฉันวางบล็อกเพิ่มไม่ได้เอ้ย
โอเคเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ ARSEL ARSEL มันโอ้ ARSEL ARSEL ฉันจะทำอะไรลงไปเนี่ย
เอ่อฉันคิดว่ามันเอ่ออย่างต่อไปเอาละเราต้องเดินต่อไปฉันว่าเราอยู่ในช่วงต่อไปแล้วนะ
ดีเลยฉันจะใช้โอกาสนี้โอเคดีที่นายผลักมันไป
โอ้ยตายโอ้ยตาย โอ้ มันเป็นม็อบตัวแรกที่โผล่มาให้เราเห็นเลยเจ้า skeleton
มันไม่ได้ถูกผูกติดไว้ใช่ไหมบางทีมันอาจจะกลับมาเร็วๆนี้เออไม่ฉันไม่คิดอย่างนั้นฉันว่ามันไปแล้วเออใช่ใช่ใช่มันไปแล้ว
แล้วทำไมนายไม่ทำที่ขุดไม้ล่ะ
นายพูดถูกเลยมันอาจอาจจะใช้ได้ขวานก็ด้วยนะเออมาดูกันเออฉันมีไม้พอที่จะทำได้ทั้งสองอย่างเลยเนี่ย
มาดูกันไปกันต่อเลยโพอีกห้านาทีจะมีม็อบตัวอื่นโผล่มานะถ้าตัวแรกเป็น skeleton แล้วก็ก็เตรียมตัวให้พร้อมเพราะว่าตัวต่อไปมันจะเป็นระวังไม่นะเปเป้ฉันขอโทษฉันอยากจะผลักนายแต่ไม่ให้ไกลขนาดนั้น
อ่า จริงเหรอนี่นี่คือเรื่องของวิดีโอนี้เหรอเนี่ย ARSEL ไม่น่าเชื่อ
เอาละฉันจะเอาน้ำมาให้นายฉันจะเอาน้ำมาให้นายฉันจะเอาน้ำให้นายดูสิเห็นไหมฉันใจดีขนาดนี้เลย
ใช้ไม่ต้องขอบใจนะอาเซลขอบใจใช้ฉันเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆเป็นเพื่อนที่ดีมากขอบใจนะอาเซลขอบใจมาก
เอ้ยหยุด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 ไม่ไม่พอหยุดหยุดอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆไม่งั้นฉันจะเตะนายออกจากเซิร์ฟนะ
นี่นายหมายความว่านายจะเตะฉันออกไปได้ไงเอ้ยฉันทำบล็อกให้
นายทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเราทำแบบนี้เพื่อแยกแยะนะเอาละ
<laughs> โอเคโอเคฉันชอบฉันชอบเลยเออเออ
นั่นไงล่ะช่างอ่ะห้อยช่างมันเถอะเอาละไปกันต่อโอ้ฟักทองนี่ดูสิเหมือนหัวนายเลย
กลวงเหรอหรือยังไงหรือสีส้ม
เอ่อใช่กลวง
อ่ะโอเคฉันนึกว่าน่าเกลียดก็โอ้หมูอาหาร
โอ้ เฮ้ยนี่ดาโน่เขาไม่ได้ถูกผูกติดเอาไป
แต่แต่อย่าเพิ่งโยนมันทิ้งนะ ARSEL เราใช้มันเป็น อาหารได้
ฉันโยนหมูไปแล้วตัวหนึ่งแล้วก็โยนอีกตัวหนึ่ง
<laughs> เอาจริงนะเอาจริงนะ
เอาละเอาละฉันจะเอาน้ำมาให้นายโทษทีนะ
นี่ฉันจริงจังจริงๆนะเนี่ย ARSEL นายนะไปได้แล้วถึงตานายแล้วไปไปได้แล้วไปไปไปเลย
เอ้ยหยุดหยุดไม่ไม่หยุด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 ไม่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 นายจะฆ่าฉันหรือไงเนี่ยเอาเฮ้ยโพล นายรู้ไหมว่าเพลงของฉันเอิมได้เล่นในวิทยุด้วย
มีอะไร จริงเหรอนั่นเป็นเพราะฉันแนะนำในวิดีโอหนึ่งของฉันเออใช่วันก่อนฉันเอาวิดีโอไปคนเดียวแล้วก็แนะนำมันไปฉันคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผล
โอ้นี่นายแนะนำเพลงของฉันอย่างนั้นเหรอและนั่นคือสาเหตุที่มันไปเปิดในวิทยุงั้นสิ
ใช่ <laughs> ใช่ใช่ใช่ก็ยินดีด้วยนะ ARSEL
ฉันคิดว่าผู้คนชอบมันนะโอ้พอตัวน้อยเฮ้ยนายชอบเพลงไหนมากกว่ากันนะเพลงแรกหรือเพลงที่สองกันแน่
เพลงที่มีคำว่า Mi Amore
นายชอบเพลงนั้นมากกว่า
ใช่ เพลงแรกที่นายปล่อยฉันก็ชอบนะแต่เพลงนี้มันติดหูฉันมากกว่า
ตูเบนเบนเบนบาสเกเวนาดาโลสเกวเอาช่างมันเถอะเอาละนายอยากจะขุดอันนี้แล้วหยุดขยายไหมวู้
ก็ทำไมทำไมโอเคดูสินี่คือ
น้องสาวนายออกมาแล้วเออทำไมเธอดูเหมือนน้องสาวนายเลย
ใช่เพราะใบหน้าส่วนใหญ่ใบหน้าที่เป็นมิตรของเธอใช่มาดูกันดูสิเทียบกัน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 
เออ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 ใช่เราทั้งคู่เป็นวัวโม
มาดูกันฉันจะหาไม้เพิ่มอีกนิดหน่อยนายอยากให้ฉันยืมขวานของนายไปไหมเออแต่แต่แต่อย่าไปไหนไกลเกินนายไม่อยากให้ขุดเลย ARSEL นายนี่ลากฉันไปเลยเนี่ย
ก็ลากจะได้ฉันจะต้องขยายเกาะอ่ะนะ
โอ้ ARSEL ดูนี้สิ
โอ้ นายเองเหรอ
ใช้มาดูกันลองเทียบดวงตาดูมาดูกันลองเทียบดู
ไหนลองมายืนข้างๆกันหน่อยสิเออตัวหนึ่งบินได้อีกตัวก็บินได้ด้วยดูสิ
อ่ะอ่า นี่มันจริงจังนะ ARSEL ฉันจริงจังนี่มันจริงเออเราจะต้องทำแบบนี้ทั้งวิดีโอเลยเหรอเนี่ย ARSEL จริงเหรอเนี่ยตอนที่ฉันคิดว่าทุกอย่างกำลังสงบลงนายก็มาผลักฉันอีกแล้วมาเลยมาเลยมาเลยอาชืบ
อืดไงล่ะเอาละพอไปกันต่อคุณต่อไป
เมียโม เอาละเรามาคุยกันต่อเยี่ยมเลยเออแตงแตงโมฉันชอบนะโอ้
เมียโมเลยโอ้
แล้วตัวนี้ล่ะฉันควรตีมันไหม
เอาละพอ ไม่ไม่ไม่หยุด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  แต่พอนายมาที่นี่ได้มา
โอ้เออฉันอยากจะขยายอันเนี้ย ARSEL ทำไมทำไมนายไม่ไม่ไปไหน ARSEL ฉัน
มามานี่พอ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยเขาล้มลงแล้วเอาละพอที่นี้ยังไงมาทางนี้มาทางนั้น
เข้าใกล้น้ำหน่อยเออฉันฉันมาถึงแล้วฉันมาถึงแล้วโอเคปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป
เอาละมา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 
ไอ้อย่าตะโกนสิ
หนึ่งสองนั่นไงเอาละฉันว่าฉันตีเขาได้แล้วลองดู ลองดูดิ
เราจะได้เหล็กแล้วเยี่ยมเลย
เอาละโอ้ยตายเรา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 ขึ้นไปได้เราขึ้นไปได้
<laughs>
ฉันเหลือชีวิตเดียวแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยพอนายมันโง่จริง
ฉันเหรอไม่หรอกนายนั่นแหละที่โง่
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันเหลือชีวิตเดียวเพราะนาย
เพราะว่าฉันเลยแต่นายต่างหากที่วางบล็อกไม่ดีเอง
ดูนะเว้นแต่ว่าจะมีเอ่อจริงๆฉันฆ่า Iron Golem ไม่ได้หรอกเอ่อทั้งที่นายอยู่ที่นี่นะ
ดูนะฉันให้นายยืมขวานได้ถ้านายอยากสร้างความเสียหายเพิ่มอีกหน่อยแต่นายต้องพูดว่าได้โปรดถ้าไม่ฉันจะไม่ให้ยืมนะ
ไม่ฉันอยากให้นายจัดการ Iron Golem ให้จบ
ฉันเลยแต่ทำไมต้องเป็นฉันฉันเขาฆ่านายไปแล้วฉันเองก็ไม่อยากโดนเขาฆ่าด้วยนะ
เป็นเพราะเราต้องการเหล็กไง
ส่งน้องสาวฉันไปดีกว่าดูสิไปเลยน้องสาวตัวน้อยเฮ้ยตีเขาเลยตีเขาเลยไปเลยไม่ไม่เธอไม่อยากไป ARSEL
โอ้เราต้องการเหล็กนะขอร้องละ
มาดูกันงั้นถ้าเกิดนายให้ฉันตีเขาแต่งั้นไม่ต้องเข้ามาใกล้ๆฉันนะให้ฉันจัดการเขาให้เสร็จแต่แต่นายไม่ต้องเข้าใกล้ปล่อยให้ฉันทำงานตรงนี้อาเซลอาเซลอา
เอาละ เอาละฉันจะอยู่ตรงนี้นายต้อง
เออขอบใจนะขอบใจ
วางแผ่นอีกแผ่นหนึ่งขึ้นไปโอ้โอ้ถ้าฉันทำลายอันนี้ดูสิตอนนี้ไม่มีทางขึ้นแล้ว
อ่าอย่าขยับมาก โอ้ด้วยแน่นอนแน่นอนเยี่ยมเลยนั่นแหละดูสินั่นคือสิ่งที่เรากำลังพูดถึงดีเลยโอ้พระเจ้าเรามีชีวิตมากแค่ไหนเนี่ยนั่นไง
โอ้ขอบคุณมากสำหรับเหล็ก โอ้ไม่ใช่ฉันที่ได้มันมาไม่อยากจะเชื่อเลย
<laughs> ฉันได้มันมาแล้ว
มาดูกันเลยนายจะให้ฉันหรือไม่ให้อ่ะเพื่อนเป้าเฮ้นี่ไงลาก่อนพวกเอาละลาก่อนถ้าฉันปล่อยนายออกจากเชือกจะเป็นยังไงกันนะ
ไม่ไม่มันเป็นของฉันแล้วฉันฉันยอมตายดีกว่า ทุกครั้งที่นายตีฉันฉันจะโยนหนึ่งชิ้นลงไปในความว่างเปล่าทุกครั้งที่นายตีฉันฉันจะอ่าเริ่มที่อันนี้เลย
หยุดเลยหยุดหยุดหยุดขึ้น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 
<laughs> โอเคฉันจะแบ่งให้งั้นอันนี้เลยไง
เอาละเอ่อพอฉันจะทำเอ่อจะทำอะไรดีที่ขุดเหล็กใช่ที่ขุดเหล็กไง
ฉันชอบเลยที่ขุดเหล็กใช้โอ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 
โอ้ที่ขุดกับที่ เอาไว้ตาย้เอาไว้ตายโยนมันโยนมันโยนมัน
มาเลยเอาไป
ตัวแรกเอาล่ะดีเลยพอดีมากแจ๋วจัดเลย
แล้วเราไม่โดนโจมตีเราเราไม่เสียหัวใจแม้แต่ดวงเดียวนั่นเป็นการป้องกันที่ดีมาก
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่านายอ่ะดีจริงแล้วก็หัวล้านจริงๆด้วย
ก็ฉันได้มาจากนาย ARSEL ตราบใดที่ฉันได้กลิ่นเหม็นเท้าของนายฉันว่าเราก็ไปต่อได้ดีนะ
นายคิดว่าม็อบตัวสุดท้ายที่จะเกิดในวันบล็อกนี้จะเป็นตัวแบบไหนกันน่ะ
เออก็มีเอ่อหัวล้านน้องสาวของฉันมีแก่ skeleton ไก่ของ ARSEL ฉันคิดว่าตัวสุดท้ายมันน่าจะเป็นเอ่อ Ender Dragon นะเอออันนั้นแหละใช่เลย
Ender Dragon เลยเหรอ
ก็ถ้ามันเป็นตอนจบมันก็ต้องเป็นตัวสุดท้ายสิใช่ไหมนายก็รู้ตัวที่ตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาพวกมันเนี่ย
ใช่แต่ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็น Ender Dragon นะโอ้
แล้วนายคิดว่าเป็นตัวไหนล่ะ creeper
นี่หัวโตนายทำลายทำไมเนี่ย
ดูสิมีเมล็ดพืชอยู่นี่ไง
อ่ามันเป็น creeper ฉันคิดว่ามันจะผลักเราคนหนึงตกได้ฉันเหลือชีวิตเดียวเองอะนะ
อ่านั้นสินะงั้นให้เป็น creeper ที่ผลักนายออกไปดีกว่าฉันจะได้เก็บของทั้งหมดในโลกนี้เอาไว้ใช่ฉันชอบนะ ARSEL นายมีความคิดที่ดีมาก
แต่ถ้าเราคนใดคนหนึ่งตายนายเจ้าคนไร้สมองวิดีโอมันก็จะจบลงตรงนั้นเลยนะมันจะจบทันทีเลย
โอ้หมายความว่าไงแต่ฉันไม่งั้นฉันก็เก็บโลกนี้เอาไว้ไม่ได้เลย
ฉันเสียไปชีวิตหนึ่งแล้วหรือนายจะหรือนายเสียไปสองอะเออไม่ไม่
มันเป็นความผิดของนายที่เรามาอยู่ที่นี่ ARSEL เรากำลังจะจบวิดีโอแล้วเพราะนายควบคุมตัวเองไม่ได้เอาแต่ตายอยู่ตลอดเวลา ARSEL มันไม่ถูกต้องเลย
ไม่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 ฉันจะทำตัวดีเอ่อตามคำสั่งของพระเจ้า
โอเคดีเพราะว่าผู้ติดตามของนายพวกเขาคาดหวังในตัวนายน้อยที่สุดแล้วฉันหมายถึงถ้าเกิดนายทำตัวแบบนี้เอาแต่ตายอยู่ตลอดเวลาและทำให้วิดีโอสั้นลงอ่านายทำฉันตกใจนะเนี่ย
ใช่ใช่ฉันจะทำตัวดีๆแล้ว โอ้เลเวลต่อไป
จริงเหรอแล้วเหรอโอเค
ใช่แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันไม่เข้าใจทำไมต้นไม้ถึงไม่โตกันล่ะเนี่ย
ฉันคิดว่าเป็นเพราะนายนะเออหัวล้านเกินไป
ถ้า creeper โผล่มาตอนนี้เอ่อแล้วผลักเราตกนายก็จะเห็น
ก็ใช่เราเสียทุกอย่างไปเลยจริงๆ ARSEL เพราะนายเพราะเพราะว่าไปยุ่งกับ iron golem ไงล่ะ
มานี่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 นายเลยมานี่เลยสาม
โอเคโอเคโอเคฉันอยู่นี่แล้วใจเย็นๆ
สอง หนึ่งอ้าตีมัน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 ไม่มีอะไรอะเอาล่ะมันเป็นหินมันเป็นหินมันเป็นหิน
โอ้ไม่ไม่มันเป็นแค่หินโอ้หินใช่เยี่ยมเลยหินโอเคตอนนี้ฉันจะทำที่ขุดหินอ่ะดีเลยฉันควรจะทำขวานกับที่ขุดด้วย
โอ้ถ่านนี่ โพนายเอานี่ไปหมดเลยนะเอาไป
อ๋อก็ใช่นั่นคือแนวคิดไงทำไมนายถึงคิดว่าฉันอยู่ที่นี่ล่ะ
ว้าววัวเห็ดแดงอาหารไม่จำกัดเลย
อาหารไม่จำกัดใช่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 โอ้ต้นไม้โตแล้ว
ว้าววัวเห็ดแดง
ARSEL ต้นไม้มันโตดีเลยเราต้องดูแลวัวตัวนี้ ARSEL เพราะนั้นเป็นแหล่งอาหารเดียวของเราตอนนี้และมันเป็นแหล่งอาหารที่ไม่จำกัดด้วย
เอาล่ะเอ่อฉันมีของเต็มช่องเก็บของเลยนะเนี่ย
โอ้ ARSEL ARSEL พวกมันโจมตีฉันช่วยด้วย
โอ้ยตายพอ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 เอาล่ะฉันกำลังไปฉันกำลังไปไม่โพนายตายแล้ว
ARSEL ฉันมี ไม่จริง ARSEL ตอนนี้ฉันเหลือชีวิตเดียวแล้วเหมือนกับนายเลยทั้งหมดก็เพราะนายไม่ช่วยฉันป้องกันนั่นแหละอาเซล
นายมันแต่แต่มันก็มีสัตว์เยอะเกินไปฉันไม่ต้องการสัตว์เยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
นายกำลังทำอะไรอยู่ ใช่เราแค่ต้องเหลือวัวเห็ดแดงเอาไว้เพราะตัวอื่นๆมันไม่มีประโยชน์เลย
แล้วเราต้องขยายตรงนี้อีกหน่อยเออพอ
โอเคฉันมีบล็อกอยู่สองสามบล็อกตรงนี้ฉันมีแค่ไม่กี่บล็อกหรอกเออหนึ่งกอง
ฉันฉันมีแผนสลับอยู่นะโอเคนายเราไปนั่งทางนั้นแล้วฉันจะไปทางโอเค
ฉันก็มีดินหนึ่งกองด้วยฉันจะใช้โอกาสนี้ใช้มันเลยก็แล้วกันนะ
เราไปกันต่อเลยมาขยายอันนี้กันอีกหน่อยนะ นั่นไงตอนนี้มาทำด่านนี้กันเลยมาเลย
อ๋ออ๋ออ๋อไม่เร็วนะดูสิเราขยายเป็นสามเท่าในสามสิบวินาที
จริงๆเลยเอาตอนนี้มาทำเออมาทำด้านนี้กันเลย
ฉันจะตามนายไปฉันจะตามนายไปง่ายๆง่ายๆดีเลยไปทางนั้นโอเค
ว้าว โพ
<laughs> นายรอดมาได้เพราะแผ่นสแลบ
ฉันเพิ่งทำเรื่องสุดยอดไปและฉันหวังว่าทุกคนจะกดไลค์วิดีโอเพียงเพราะสิ่งที่ฉันทำไปเมื่อกี้
<laughs> แม้แต่นายก็ไม่รู้ว่านายรอดมาได้ยังไงนั่นมันยอดเยี่ยมมากเลย
โอ้พระเจ้าถ้านายเห็นสีหน้าฉันตอนที่นายผลักฉันแล้วแล้วก็ฉันจะวางบล็อกและฉันก็พูดว่าอะไรนะ
แม้แต่ฉันยังตกใจเลยดูนะแค่เพราะการเล่นนั้นฉันไม่ผลักนายออกไปเพราะว่านายนะสมควรเออคือหมายถึงมีชีวิตรอดหลังจากนั้นนะนะ
ฉัน ดีดีดีขอบคุณมากเลยนะขอบคุณมากสำหรับความเมตตาของนายไอ้คนไร้สมอง
ยอดเยี่ยมเลยนายปิดทางนั้นและฉันจะปิดทางนี้เพิ่ม
เอาละตอนนี้เรามีพื้นที่กว้างขึ้นมากแล้วตอนนี้จะม็อบตัวไหนก็ได้หมดเลยดาน่าก็เข้ามาเลยจะซัดให้
เราวิ่งสิยกตัวอย่างตอนนี้เราวิ่งได้
ดูสิเหล็กฉันไม่อยากจะเชื่อเลยเหล็กเพิ่งโผล่มาเหล็กอันแรกของเราเลยเฮ้ยกองนี่
โอ้ใช่ และขนนกสำหรับลูกธนูโอเคตอนนี้เรามีลูกธนูกับธนู
โอ้ขุดต่อไป
ใช่ดีเลยฉันจะขุดต่อโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ
โอ้พอลแม่มดอะ
ARSEL ตีมันตีมัน
เอาละนั่นไงพอลระวังนะออกไปออกไปพอล
อะไรไม่นะ creeper มันเหลือสองหัวใจ
พอล
ARSEL ฉันเหลือแค่สองหัวใจไม่จริงดีที่เรามีอาหารไม่จำกัดนะเนี่ย
เอามันออกไปโอ้พระเจ้ายาหยีฉันบอกให้นายออกไปจากตรงนั้นแล้ว
ใช่นายเตือนฉันถ้านายไม่ได้ถ้านายไม่ได้เตือนฉันแค่วินาทีเดียวอีกบล็อกเดียวฉันคงตายไปแล้วอันเนี้ย
หูแมงมุมเอาละฉันคิดว่ามันไม่โจมตีเพราะไม่เป็นตอนกลางวันถ้างั้นเรามาลองไม่นะอย่าตกนะอย่าไม่
แมงมุมน้อยนะสงสาร
เอาละนายใช้ที่ขุดธรรมดาแล้วฉันใช้ที่ขุดเหล็กนะ
ดีมาก อ่ะโอ้ท่านน้อยโอ้เล็กยอดยอดเยี่ยมดีเลย
เอาละเหล็ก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 ได้อะไรเออ
ไม่
ดีนะที่มันแหลกอ่ะดีนะที่ความแหลกช่วยนายไว้ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยไม่อยากจะเชื่อจริงๆอ่ะไม่อยากจะเชื่อเลย
แล้วแล้ว แล้วบล็อกบล็อกกล่องที่ระเบิดไปนั่นคือที่ฉันเก็บขยะไว้พอดีเลยดังนั้นดังนั้นเราจึงไม่เสียของสำคัญไปเช่นกัน
พระเจ้าช่วยนะมันบ้าไปแล้ว
นั่นแหละที่เรียกว่ามีโชคไอ้เจ้าหมูเด้ง
ระวังข้างหลังด้วยนะโอเคเพราะว่าฉันจะขุด
นายคิดว่า โอเคดีเลยเราต้องระวัง monster ให้มากขึ้นเป็นไปไม่ได้ที่ creeper สองตัวจะโผล่มาในเวลาเดียวกันน่ะนะ
ใช่ฉันว่าเราเราต้องระวังให้มากขึ้นอย่างที่เขาว่ากันใช่ไหมระวังโอเคมันเป็นกระต่ายอ่ะ
ใช่โอ้กระต่ายน้อยไม่ฉันคิดว่าพวกมันเป็นกระต่ายบ้าหรืออะไรแบบนั้น
เอาละโฮฉันจะขุดต่อไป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 โอ้ยตาย
ดีเลยฉันจะทิ้งขยะบางส่วนไว้ในกล่องโอ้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 นั่นอะไรนั่นอะไรโอ้โอเคโอเค
โฮ ไม่ โฮ
เรามาไม่เราต้องผลักมันเราต้องผลักมันอาเซลอาเซล
โฮตีมันสิ ตัวนี้
โอ้ Ender Pearl ดูซิฉันได้ Ender Pearl ฉันได้ Ender Pearl อาเซล
โอ้ให้ตายถึงพระสงฆ์มาดูกันโพในจะใช้ Ender Pearl กับฉันมา
ฉันคิดว่าถ้าเราใช้มันดีๆมันอาจจะใช้ได้นะโอ้เออฉัน นายมองฉันแบบนั้นทำไมอาเซล
ไม่มีอะไรหรอกออกไปเอาละเออฉันจะไปต่อ
ระวังซอมบี้มาเลย
โอ้ยตายเอาละตีเข้าตีเข้าตีเข้า
นั่นไงเยี่ยมเลย
เรามาขุดขุดต่อไปอีก creeper งั้นก็ซอมบี้
ออกไปโอเคนั่นไง
เอาละฉันมีหัวใจห้าดวงฉันจะกินแอปเปิลแต่เราต้องระวังด้วยจริงๆนะต้องระวังมันด้วย
โอเค ใช้เราต้องเงียบๆเราต้องเงียบๆโอ้โอ้อาขอโทษฉันแค่คิดว่าฉันเห็นอะไรที่น่าเกลียดแล้วเพื่อตี
แต่ฉันจะทำแบบนี้
น่าเกลียดแล้วหัวล้านลองคิดดูฉันก็นึกว่ามันเป็น creeper
เออใช่ฉันคิดว่านายก็เป็นเหมือนกัน
โอ้โอ้อาเซลอาเซลขึ้นไปขึ้นไป
โอ้โอเคตีมันตีมันตีมันเอาไป
นั่นแหละคือ monster ตัวจริง
เอาล่ะเยี่ยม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  ระวังพระอาทิตย์นะ
พระอาทิตย์เหรอ
มันมืดลงหรือแค่ฉันคิดไปเอง
อาเซล มันมันเป็นเพราะเตาหลอมดับแล้วใช่ไหมมาดูกัน torch วางตรงนี้
เอ่อใช่ว่าแต่นายมีถ่านหรือว่าอะไรไหม
มีสิฉันมีถ่านเออฉันมีอยู่ห้าก้อนแล้วก็ torch บางส่วนที่ฉันทำเอาไว้ก่อนหน้า
เอานั่นไงทำทอสสิ
นี่ไงฉันวางถ่านลงไปแล้วทำ torch ได้ยี่สิบสองอันเฮ้ยเฮ้ยนายเงียบเกินไปนายขอเหล็กทั้งหมดของฉันไปแล้วทำแค่เครื่องมือของตัวเองรองเท้าของนายนายไม่แบ่งอะไรฉันเลยนะ
เอ่อไม่เพราะเมื่อกี้นายผลักฉันไงแชมป์
แต่นายก็ผลักฉันเหมือนกันแล้วนั่นมันมีเหตุผลอะไร
มาเลย
<laughs> ก็ฟักทองอีกอันโอ้อาเซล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 
โอ้ยตาย เขาพื้น
เงียบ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 ดีเลยดีเลยอาเซลอาเซลโอเคโอเคโอเคเราต้องทำให้เขาทำให้เขาตกลงไปในหลุมที่เราทำไว้แล้วนะอาเซล
เอาละ นี่เขา
ดี ฉันทำลายมันแล้วฉันทำลายมันแล้วดีดี
เอานี่ไปขี้แพ้ พระเจ้าช่วยเขาตกไปแล้วนี่มันยอดเยี่ยมมากเลยโอ้ยตายโพฉันตกฉันตกฉันตกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉัน
อาเซลอาเซลอาเซลมาดูกันนายอยู่ไหน
โอเคเราโอเคแล้ว
โอเคงั้นเรามาคุยกันต่อนายอยากจะขยายเพิ่มอีกหน่อยไหมหรือแค่นี้ก็พอแล้ว
เอ่อโพไปต่อ ขุดต่อไป
โอเคดีเลยฉันจะขุดขุดต่อไปเรื่อยๆระวังนะอาเซลอย่าตายนะโอเคขอร้องล่ะดีเลยเราจะทำลายพื้นก็ได้นะ
ฉันต้องคอยระวังให้นายโอเค ฉันจะเดินไปรอบๆฉันจะเดินไปรอบๆฉันจะผลักนายฉันจะผลักนายแบบแบบ
อาเซลนี่นายนี่นายนี่นายลากฉันไปไหนเนี่ยอาเซลนายนายหยุดได้ไหมเออ
แบบ
อาเซลอาเซลนายนายไหมอาอาอาเซลฉันกำลังพยายามขุดอยู่เนี่ยได้โปรดขอบใจ
แบบ มาเลยไปกันเออ
โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะอาเซลทำไมมาถึงกลายเป็นตอนกลางคืนแล้วเนี่ย
โห โห โห
อาเซลอาเซลไม่ไม่ทำไมทำไมอย่าผลักฉันใจเย็นๆใจเย็นๆ
โห ระวัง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 อย่าผลักฉัน เฮ้ยโผนี่มาอะไร
อาเซลแล้วทำไมนายถึงทำแบบนี้อาเซลเราไม่ควรให้สิ่งนี้เกิดขึ้น
เออฉันไม่ได้ทำมันเพิ่งโผล่มาเองอะ
โอ้ไม่ไม่มันจะเป็นพวกกระต่ายนะอาเซลดูสิมันเป็นพวกกระต่ายมันเป็นพวกกระต่ายอาเซลมันเป็นพวกกระต่ายอยู่
โอ้ยตาย โปก่อนที่พวกมันจะเรียกมาเออนายตกก่อนนายเป็นไอ้โง่นายเป็นไอ้โง่ประจำช่องวิดีโอของฉันอยู่แล้ว
ไม่ใช่นายหรอกอาเซลนายนั่นแหละอาเซลไม่นายก่อนไม่นายนั่นแหละนายตกแล้วโอ้โอ้
เอาไป ไม่ใช่นายไม่ใช่นายไม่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 โอ้ยตายโปนายนั่นแหละโปพวกเราทั้งคู่ทั้งคู่เลยอ่ะ
โอ้ไม่นะไม่นะอาเซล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 
ไม่นายตกก่อนนายตกก่อน
โอ้นายนั่นแหละตกก่อนนายนั่นแหละตกก่อน
นายตกก่อน ไม่นายนั่นแหละตกก่อนไม่ไม่ไม่นาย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 
นาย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 
ไม่เอาไป <laughs> นายตายก่อนเอานี่ไปนายตายก่อนนี่โจโง่เอ้ยกดติดตามด้วย